ตายเลยสัส หนาวอ่ะมีหนาว โอ้ตายหนึ่งศพ บอกโนโซโล่แล้วมึงไหลดวง โอ้เดินขนาดนี้คำโลกไม่ใช่โซโล่
ศัตรูหายไป
มาไหน ถึงดาบเลย ตอดไป
ออกไปต่อวะเรียนสิวะ
ศัตรูหายไป
ต่อไปต่อไปต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆ
บอกว่าแต่ละมึง เคสก่อนไม่ออก
ตัวอะไรฟาร์มวะ
แหลกแหลก
เสร็จกูละ
กูลิงโป๊ะ
First of many.
รอตีนก็ตาย เอออีกห้าวินะกูให้ห้าวิ กูเดโซอ่ะ ที่มีของอยู่สองอย่างส่วนตนายอยู่ที่เดิมเลย
ฮะไปเด้งไปเด้งไปเด้งไปเร็ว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 
Double damage.
โอ้โหกูแค่จะไปวอร์ดข้างบน
มันตันตรงไหนวะ
ตันไหน ไม่รู้ไม่เห็น
เออยิงว่าเคสผ่าน
ใครเก็บรูนวะ
แกนเต็มแล้วนี่หว่า
เจี๊ยบเอ้ยเจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ ตุ้ย
เออเอโคสแลมว่ะ
จัดไป ตัดไปตัดไป บล็อกเวลสี่เลยเหรอวะ
ระวัง
เฉียไม่โดน ไม่โดนนางเอกกูอ่ะ
ครับตอบมาหน่อยเดี๋ยวตรงกลางอ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะเอารุน โอ้ฟ้า
ไอ้แดนเข้าไปมึงอ่ะ แดนเข้าไปมึงอ่ะ
ศัตรูหายไป
เอาสปิริตแดน อยู่ไหนอยู่นี่
ระวัง
พอแล้ว
ไปเอาด็อกเตอร์ครับไปเอาด็อกเตอร์ครับ เฮ้ยไหนวะ
มึงคิดว่ามันจะกลับบอกไหมล่ะ
เฮ้ย มันรู้ได้ไงอ่ะ
อีกนี่ดีกว่า
ขวาดมา
กูไม่มีอันตินะกูอัพ
ตายแล้วนะ
skill ผิด
พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว
ไปตรงกลางได้
ตายดิ ได้ได้
สไลด์ไปเร็ว
ตาย
แล้วมึงไม่มากับกูอ่ะ อ้าวจบเลยกู
You, you will regret this.
Regeneration.
เจ๊เอาได้ปะ
ดับเครื่องลือไปเลย
แซนได้ไหม
มันหลบ skill กูได้
วิ่งเข้าไปต่อมันวิ่งเข้าไปต่อมัน รู้มาก เรียกกู อืออืออือได้แต่งงาน
ศัตรูหายไป
ตัวมาตัวมา
This cannot be.
โอ้ยเฮีย
My freedom was so close.
เฮ้ยฟอร์เคนวินวอล์ก
อยากเดินดูบาร์กันดู
ไอ้เหี้ยแม่งตัดรูนหมดเลย
ไหนหัวไหนหัว
ไม่โดนอ่ะกูติ๊กให้มันไม่ยอมมาบอกไม่ยอมบอก
มันมีตัววินวอล์กตัวนึง
ตายเลย
เชฟเดี๋ยวตันกูให้ทันนะหนึ่งสองสาม
Will regret this.
มีในป่าตัวนึงอะตัวอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ไอ้บองกองเป็นขี้ พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
โจมตี Will regret this.
เอ้ามันวิ่ง <laughs> มันไปไหนวะ
มันเห็นนั่นแหละ ตายแล้วกู ไม่มีตัน พากูบวกไอ้ห่า
ยังไหวเหรอไม่ได้นะ จะไปไหนแล้ว เดี๋ยวขายไม่เลย
บอลออกเลยตอนเนี้ย
พังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว ไอ้บองกองเป็นขี้
ใครใครใครมีคนว้าบน มีปะ
ไม่มี ไม่มี
โอ้โหไฟ
เฮ้ยจะเป็นไง ของมันดีเลยเดี๋ยวขายไม่เล่ง
ไปไหนกันหมดแล้ววะ ไอสัตว์คีป
พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนพังพังเดี๋ยวก็ขายไม่เลยพังจะหมดแล้ว หัวมาแล้วนะ ไปเลย เฮ้ยดีมากเด็กๆนี่ทำให้ถูกใจองค์มากเลยอ่ะ
โดนน่ะโดนน่ะนะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ You will regret this.
ลงมาสี่ดาวตกสัตว์นี่คือตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พักยกแป๊บนึง
ไอ้วาร์ปได้ไงกดอินดี้ อีกแล้วอ่ะ เซ็งว่ะ
ก็ไวดีนะ
แม่งเอ้ยเฉียวตูดเออเชเกอร์
โอ้ยกูออกไม่ได้ ป้อมตุ้ยป้อม
พังพัง
เพื่อนไปดิตีคลิปไปทำไมวะ
พังจะหมดแล้ว ปั๊บเดี๋ยวบองกองไปที่ Keep it up for more. Take two, give nothing back.
Will regret this.
พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว
เกิดอะไรเกิดปกติ
กูปะกูกะจะโชว์ห้าเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มีใครมาช่วยเลย
มีกะโหลกมีของกะโหลกอยู่ เข้านะเข้านะ
Super awesome skill! บ้าไปแล้วเหรอ เธอจะโชว์นะ ของเป็นขี้ เฮ้ยดีมากเด็กๆนี่ทำให้ถูกใจผมมากเลยอ่ะ
ปอย เฮ้ยเกือบตาย วางงั้นแหละ กูยืนอยู่ข้างล่างกูยังได้เสียงไอ้ครับพามเลย เครื่องไอ้ตุ้ยเฮีย
Regeneration.
บุกเลยบุก
เฮ้ยบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้บองกองเป็นขี้
เจ็บตายเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยปักหวาดอะไรกู
นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ นี่บ้าไปเลี้ยวเหรอ ทำเอิงหรือไปเลยอ้าววดว่าเข้าไปหรือคิดว่าอู้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ ปักที่บองกองไปขี้
ซื้อวาร์ปทำไม ไม่เข้าใจ
กลายเป็นขวดแล้วอ่ะไม่มีแล้วแมงโกงแมงโก้ ไม่ใส่ นี่แล้วควาย
เฮ้ย กูโดนชีฟเกือบ เกือบไม่รอด อะไรอะมาติกคีฟ เอาดิขึ้นขวาดิ ปริมากรรมวอร์ด แรงนั่นน่ะ
ไม่บ้าไปเลี้ยวเหรอ ฟังฟังฟังไหนฟังก็หมกแล้ว นั่นแหละตัวตัว ตักเอิงลืมไปเลยอ้าววัดหัวเข้าไป คิดว่าเป็นตู้เอทีเอ็มนั่นแหละตัวตัว ไปอยู่ด้วยกันเลยอ้าววัดหัวเข้าไปคิดว่าเป็นตู้เอทีเอ็มล้วนวัดไปเลยล้วนย่า
เฮ้ย เก๋าเหรอ
เดี๋ยวคุณคุณสวยรวย กองกองเป็นขี้
เนี่ยพอมีสตันสักคนสองคนมันก็หยุดจังหวะได้อ่ะ เออ ถนนปะเนี่ย สัส